พามาพามา รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีนะดีนะ มาแต่ละสามจึงคนเดินละที่ไหนเมื่อไรรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องใส่แล้วก็ใส่เสื้อลายต้องให้ขี้อายรับกับพี่ชายหน่อยสิ ระบาดคนดีแล้วมารำจูเดียวแล้วก็ตกเมืองเพียววิหารแดงชายเดียวไม่ได้กระเสียวประคอยผู้ รำ
รูปหล่อบ้านหมอไม่ใจดำคอยลืมกันน้องเลยช้ำหัวใจนอนพูดจะสุดโศภาพี่จ้ามารับไกลๆหวังผู้ขวัญใจมาสิไม่ไหวมารับหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีดีนะใครมาถึงสามสิบคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำกู้ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแดงแล้วก็ใส่เสื้อลายได้ขี้อายรับกับพี่ชายหน่อยสิระบาดคนดีแล้วมารำจูตีแล้วก็หนุ่มเมืองเรียววิหารแดงชายเดียวไม่ได้นะเสียวประคอยผู้
สวัสดีครับ ครับผม ชุดนี้ผมเดี๋ยวถ่ายคลิปสี่หมื่นแปดตัวนี้ สี่หมื่นแปด ก็เดี๋ยวมาดูนะครับชุดนี้เรารีวิวเครื่องเสียงนะครับ
รำ
จัดส่งชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นสองคูณสองแล้วก็คูณอีกสองนะครับ คือคูณ horn เข้าไปอีกสองนะครับ ชุดนี้ ก็เป็นระบบเสียง Storm Sound System ทั้งชุดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Power นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สองพัน เอฟ เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ แล้วก็ pre สองทางของเรานะครับ pre cross สองทางนะครับ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ตัวนี้พี่เขาก็มาจัดจากจังหวัดสุพรรณนะครับ เราก็รีวิวก่อนจะส่งก่อนจะขึ้นรถนะครับ ก็จะมีเบสคู่หนึ่งนะครับ เบสเทอร์โบ Storm Sound System นะครับ งานตัวเต็มนะฮะ เบสเทอร์โบนะครับ ขอบเหล็กหูยกนะครับ หน้าโค้งนะครับนี่ครับ สีระเบิดไม้อัดแท้นะครับ Storm Sound System นะครับ ใส่ดอกพันสองร้อยวัตต์นะครับ นี่ครับ ใส่ดอกตัวนี้นะครับ ใส่ดอกโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะครับพันสองร้อยวัตต์นะครับ โปรพันสองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตู้กลางแหลมจะเป็นสิบห้านิ้วนะฮะ ตู้สิบห้านิ้วกลางแหลมนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับ พี เอส นะฮะ นี่ครับ Storm Sound System นะฟิลเตอร์ เรียบร้อยตะแกรงปั๊มทั้งหมดนะครับ อันนี้ แหลม นี่ครับแหลมสี่สี่ศูนย์ Storm นะครับนะครับผม แล้วก็ network network ก็จะเป็น Storm ตัวนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งห้านะครับ Storm Sound System นะแล้วก็ตัวนี้เป็น horn horn รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เป็นปากแตรนะครับ ชักยาวนะฮะ ขนาดสิบห้านิ้วนะฮะ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ แต่ปากกว้างสิบห้านิ้วครับ เดี๋ยวนี้จะฮิตกัน ฮิตเล็ก ๆ กันแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตูดนะครับ ตูด horn นี่ครับ ตูด horn นี่ครับ ตูด horn Storm Sound System นะครับ เอส ที ห้าสิบห้า นะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ชักยาวนะครับ หนึ่งเมตรนะฮะตัวนี้ ก็ horn ตัวนี้ก็รุ่นใหม่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ขายจะหมดอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ตู้ด้านหลังก็จะเป็นเพจ Speakon แบบนี้ไปหมดเลยนะครับนี่ครับเพจ Speakon Storm Sound System ดูงานสีระเบิดนะครับ ดูงานสีระเบิดนี่ครับตู้ของเรานะครับฟิงฟิงนะครับนี่ครับตู้เบสก็โลโก้ Storm Sound System ทั้งชุดนะครับ ชุดนี้ก็จบอยู่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับที่คิดราคาเมื่อกี้คร่าวๆนะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับอ่าตู้เบสคู่ละ หมื่นสี่พัน นะครับตู้เสียงกลาง แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ horn อีก หกพัน กว่าบาท นะครับแล้วก็ power power สองพัน นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สองพัน ตัวนี้ก็ขับได้สี่ดอกเลย ตัวนี้ราคา หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อย ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ปีตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับลองไปบวกกันดูนะครับมันก็จะเกินนะครับเพราะว่าอ่าจะเราจะต้องมีสายลำโพงสายสัญญาณอีกนะครับก็ ถ้าบวกกันแล้วเกินแน่นอนนะครับเกินงบที่จัดยอดแน่นอนนะครับก็ ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวจัดส่งนะครับ เดี๋ยวรีวิวจัดส่งตอนขึ้นรถด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ให้ฟังเพลงแล้วก็ชุดนี้ถือว่ารับงานได้เลยแต่ชุดนี้นะครับลูกค้าไม่ได้รับงานนะครับเอาไปเปิดฟังนะครับตาม บ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับให้ลูกน้องฟังนะครับก็ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้รับงานได้เลยนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆนะครับเดี๋ยวจะจัดชุดแล้วก็รีวิวการรับงานแบบนี้ให้ลูกค้าดีกว่านะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับชุดนี้โหดๆลั่นๆเลยนะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับพิมพ์ไปได้เลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ทางช่องทาง YouTube นะครับช่างทอง Facebook นะครับตามไปกดไลค์กดแชร์กันไว้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรและ add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ครับและนี่เราก็จะ mark ไปให้นะครับบวกลบบวกลบแดงนะครับแดงเป็นกลางก็บวกลบซ้ายขวานะครับน้ำเงินเป็นเบสนะครับก็บวกลบนะครับก็ เราทำให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะต่อผิดต่อถูกนะครับแล้วก็สายแล้วก็ทำสายพ่วงสาย mark ให้ทั้งหมดนะครับนี่ครับ horn สิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้พร้อมตูดอยู่ หกพันห้าร้อย นะครับอยู่ หกพันห้าร้อย แล้วก็เสียงกลาง แปดพันห้าร้อย นะครับคู่หนึ่งนะครับ พี เอส นะครับตั้งได้นอนได้นะครับแล้วก็ตู้เบสเรา หมื่นสี่พัน นะครับ นี่ครับตามนี้ สองสี่หมื่นแปดบาทแปดพันบาทนะครับชุดนี้คุ้มมากนะครับชุดรับงานโอ้โหลั่นเลยนี่ผมเปิดไม่เยอะนะครับผมกลัวลำโพงอัดออกมาแล้วมันแตกนะครับ
หมออากาศ จละจละจละจันนี่ จละจละจละจันนี่หน้าเตน่ารักน่า ชัง มีแฟนไทยใจจำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีแฟนเราดังกินนอนกินเอ้ามีแฟนเราดังกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเม ริกา จอ
อันนี้เจ้าของนะครับ เจ้าของรอแล้วนะครับ
ใจไฟ
อันนี้ฮอนนะร้านเราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ
ปัน ของเจ้าอย่าได้มองว่าไม่มีค่า
นี่ครับป้ายร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ร้านเราก็อยู่ติดถนนมาลัยแมนนะครับ ขาเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ ถ้ามาจากทางนู้นจะมาจากกำแพงแสนอู่ทองนะครับ เข้าเมืองนะครับ จะเป็นราชภัฏนครปฐมนะครับนู่นนะครับ ตึกสูงๆนะครับ จะเป็นราชภัฏนครปฐมนะครับ ตรงนี้สี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะครับ มาก็จะเจอป้ายอยู่ริมทางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์ อันนี้เจ้าของนะครับ นี่ตู้เราก็ชุดเล็กชุดใหญ่เรามีหมดนะครับ อันนี้ เจ บิน อันนี้ออเดอร์ครับ ก็เร่งผลิตกันให้ทันทุกๆท่านนะครับ
ยาวไปยาวไปในรอบนี้แล้วกันนะคะยังอยู่ในช่วงจังหวะรำวงกับพวกเราไทยรถแห่ในช่วงแรกๆแล้วกันนะคะ
นี่ครับสินค้าภายในร้านเรา
สวัสดีจ้า เข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้ ลมกำลังดี
หนาวเลยเหรอ
ร้อนแต่ว่าลมดี
อยากลมชอยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันและสุขในฝันชิดชายชวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลงกับหัวใจ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ เราสามารถจัดได้ทุกงบทุกประมาณทุกงบทุกราคานะครับ อยากได้สุดก็จับจบสุดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น Storm Sound System ทั้งชุดนะครับ เริ่มตั้งแต่ pre นะครับ Storm Sound System นะ power ขับกลางนะครับ เป็น เอฟ เอ็กซ์ หกร้อย power ขับเบส เอฟ เอ็กซ์ สองพัน นะครับ ตู้เบสเทอร์โบนะครับ เบสเราไม่ใช่เอา อ่าโลโก้มาแปะแล้วก็บอกเป็นตู้เราไม่ใช่นะครับ แถบลำโพงข้างหลังก็เป็นของเรา ดอกลำโพงก็เป็นของเรานะครับ ตู้เสียงกลางก็เหมือนกันนะครับ ดอกของเราทุกอย่างเหมือนกัน horn ก็เหมือนกันนะครับ โลโก้ Storm Sound System นะ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ ก็ชุดนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ หรือว่าจะดัดแปลงไม่เอานู่นไม่เอานี่นะครับ ราคา แต่ละชุดมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็ได้สเปคแบบนี้ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มเติมหรือลดอะไรราคามันก็จะถูกลงไปครับ สำหรับวันนี้ก็อาจจะจบการรีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะรีบกลับแล้วนะครับ เราก็จะ แพ็คนะครับ ขึ้นรถกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวท้ายคลิปท้ายคลิปเราไม่เคยอัดคลิปตอนขึ้นรถเลย เดี๋ยววันนี้อาจจะอัดคลิปตอนขึ้นรถลงท้ายคลิปให้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งทีนะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel นะครับทางช่องทาง YouTube ไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะ เราจะจัดโปร mix ปลั๊กไฟคอร์ส อี คิว อะไรเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูแล้วต้องกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อก็เบอร์โทรเบอร์นี้ สอบถามก็เบอร์โทรเบอร์นี้ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ถามในไลน์ถามในเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะ ไม่ว่าจะ Google Facebook นะฮะ YouTube ขึ้นทั้งหมดนะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กับฝากไว้ด้วยกับชุดนี้นะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนขึ้นรถ
จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนและเรื่องพูดใจพวกเรา ลมยังครางครวญพาใจปวดบัดเอ้า อุนาอุนาอุรักกันเพียงนอนอกพี่บอกกันลมใครสุขใครสมแสนอาวรใจร้อนร้อนร้อน
ก็ ตัดมานะครับยกขึ้นรถแล้วนะครับชุดนี้ นี่ครับตู้เบสนะครับนี่ครับตู้เทอร์โบของเราดูงานนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับไม้อัดสีระเบิดนะครับดูหูยกนะครับนี่ครับตู้สตอมของเรา มาต่อนี่ตู้ พี เอส นะฮะตั้งได้นอนได้นะครับเสียบขาตั้งได้นะครับแล้วก็ power นี่ครับชุด power อันนี้ชุดสายทั้งหมดนะฮะชุดสายสี่เส้นนะครับแล้วก็ชุดปีชุด power นะครับนี่ครับ ชุดนี้ จัดจบๆแรงๆกันไปเลยแล้วก็ horn นะครับตัวนี้ horn horn เรามีมากมายนะครับ ปากเดียวนะครับปากยี่สิบเอ็ดสองตูดกระโถนยี่สิบเอ็ดสี่ตูดโอ้โหมีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับส่วนที่มาแรงตอนนี้ก็คือจะเป็นสิบห้านิ้วตัวนี้นะครับ ปากสิบห้านิ้วนะครับ ตูดเดียวนะครับคอเดียวแรงนะครับใส่คอใหญ่ได้คอเล็กได้นะครับแรงมากนะครับตัวนี้นี่นะ โลโก้เรา Storm Sound System นะครับตัวนี้ คู่ละ หกพันห้าร้อย นะครับ จัดไปนะครับงานแพ็คของเราก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ลั่นแน่อนาคต ต้องเพิ่มตู้แน่นอน <laughs> ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามนะครับวันนี้ก็อาจจะลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแพ็คขึ้นรถแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เรียบร้อยนะครับก็แพ็คเรียบร้อยนะครับนี่ตู้เบส ตู้เบสอยู่กลางนะครับตู้กลางอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ horn horn ตั้งไว้ท้ายเลยนะครับนี่ครับ horn ปากแต่ ชักยาวหนึ่งเมตรของเรานะครับ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์เครื่องปรุงไปไว้หน้ารถตัวนี้แคปเปิดได้สบาย นี่ครับ บันเทิงแน่นอนครับชุดนี้ เดี๋ยว power ก็อัพเป็น สองพันสี่ร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาอัพไป สองพันสี่ร้อย เรียบร้อยเพิ่มอีก สองพัน บาทไปจบ ห้าหมื่น เรียบร้อยนะครับก็อัพไว้เพื่อจะรอเพิ่มตู้นะครับ ก็อนาคตมาเพิ่มตู้แน่นอนเผลอๆไม่ไม่เพิ่มสองใบครับ สองพันสี่ร้อย เพิ่มได้สี่ใบเลย <laughs> นะครับวันนี้ก็ จบงานนะครับลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มาหน้าร้านก็เห็นสีชมพูแบบนี้นะครับอยู่ติดกับเต็นท์รถนะครับนะครับเต็นท์รถเฮียเฮียเล็กนะครับอ่ากันตะภพนะฮะแล้วก็ข้างๆนี่จะเป็นร้านยางสีเหลืองนะครับร้านเราจะอยู่ตรงกลางนะครับยังไงก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณนะครับทุกทุกท่านที่กดติดตามนะขอบคุณพี่ก็ด้วยนะครับตอนแรกตั้งงบมาแค่ สองหมื่น กว่าครับ สามหมื่น กว่าเล่นไปเล่นมาจบเกือบ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่านะครับโอเควันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ ขับตามลูกค้านะครับ <laughs> ขับตามลูกค้ามาส่งนะครับอ๋อไม่ใช่ครับ ขับมาเอาตังค์นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปกดตังค์ <laughs> ลูกค้าไม่ได้เอาเงินสดมานะฮะก็ไม่มีปัญหาครับพี่คนนี้นะครับเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับเดี๋ยวเขาดูคลิปเขาก็รู้เองนะครับ <laughs> ระดับนี้ไม่ต้องมีหัวรับอันนี้เราก็ขับตามไปเอาตังค์ พี่กาจะโอนนะครับมันเยอะเกินนะครับยอดเยอะๆไม่ดีนะครับเงินสดก็ดีนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับก็โอเคนะครับทริปนี้ก็จบด้วยการขับรถตามลูกค้ามาเอาเงินนะครับลูกค้าไม่ได้หนีนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาแวะกันที่หน้าเซเว่นนะครับก็ขอบพระคุณนะครับกดติดไลค์กดติดตามนะ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไว้นะครับเรามีอะไรก็เราก็จะมาไลฟ์สดนะครับให้พี่ๆดูกันนะครับว่าชุดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เนี่ยครับเราทำจริงเราขายจริงนะครับเราขึ้นรถจริงเรารับตังค์จริงนะครับก็พี่เขาก็ไม่อยากออกกล้องอะไรนะครับเข้าใจลูกค้าอยู่นะครับก็ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีจริงๆแล้วลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับใครดูจบยันคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี เราของจริงแน่นอนนะครับ นะครับ มีอะไรก็โทรมาสอบถามนะครับจัดให้พิเศษหนักๆเลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ